พี่โอ๊ตยกล้อว่ะเดี๋ยวเจอพวกกี้ซอยคันเร่ง สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ชมคนดูทางบ้านทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เราก็เปิดวาร์ปมาที่หลังเขื่อนเลสซิ่งอีกเช่นเคยนะทุกคนนานมาทีวันนี้เราก็เอาดีมมาขี่นะทุกคนร้อยยี่สิบห้าคืออยากจะเอามาขี่มากกลัวแบบว่าคนดูงอมไงคันนี้มันก็นานแล้วนะผมอันนี้ก็จะเป็น ห้าสี่ชัก หนึ่งจุดห้า นะครับผมหมกประเกนเออเอาไว้หมกแบบว่า แบกน้ำหนักให้ทุกคนเล่นกับตัวเบามันมันไม่ไหวนะ เออหมกนิดหน่อยเออเอ้ยถ้าบอกมันก็ไม่หมกดีกว่า <laughs> ร้อยยี่สิบห้าเราต้องไปไล่เก็บพวกคลัตช์นะครับผมก็ล่าสุด จะเอามาจูนขึ้น dyno คือกล่องมันมันไม่ลิงก์กับโน้ตบุ๊กนะทุกคนก็เดี๋ยวต้องแปลงไปเดสสี่แล้วก็น่าจะโดนกล่องไปอีกใบหนึ่งก็ขอบคุณที่รอรับชมแล้วก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาบางคนก็ทักมาขอบคุณมากที่รอชมช่องกระโปกกระโปกแบบผมนะทุกคนช่วงนี้ผมก็เครียดๆนะครับผมทำนู่นนี่นั่นโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับผมก็จะกลับมาทำคลิปเร็วๆนี้ก็ขอบคุณมากที่รอดูช่องกระโปกแบบผมนะทุกคนนี้เดี๋ยวเรามาขี่เล่นแบบ ชิวๆขำๆเฮฮายกล้อชิวๆตามสไตล์ผู้บ่าวล้อลอยนะทุกคน อะไรอ่ะ แหม หัวคันเร่งมันจะหนานิดนึงนะมันไม่ใช่หนานิดนึงมันหนามากนะครับผมแต่ว่า ท้ายมันจะพอดีกล่องเราเป็นกล่องเดิมไม่ได้แมปด้วยนะ เออ อะไรเหรอ อะไรนะ นี่นี่ เราก็มากับช้างซิ่งพี่เฟรมพี่โอ๊ตแล้วก็พี่ตัวขี่อีกคนชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีก็พักพวกเราที่มาด้วยนะครับผมขี่เล่นชิวๆฮาเอาจริงก็ตามก็ไม่ทันหรอก เออ เราก็จะเล่นแบบว่าช่วงที่มันไม่มีรถนะทุกคน เออ ชิวๆเฮฮาหลังเขื่อนเจ็ดเจ็ดเจ็ด พี่โอ๊ตยกล้อว่ะเดี๋ยวเจอพวกกี้ไฟคันเร่ง
แล้วนี่มันเพลงอะไร
เออเจ็ดเจ็ด
บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉีกแข้งฉีกข เขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้
เย็ดเย็ด
บางคนทำไมต้องใส่หมวก ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน บางคนหน้าตาก็ไม่ให้แต่ว่าใส่
ไม่ไหวแต่ฝืนดึงแขนแทบหลุดดูเขาขึ้นแต่ละทีนะดูดูเย็ด โอ้โห
นั่นมันไม่พอแถมมันยังกลัวภรรยามันบอกว่ารัสซ่าพวกพวกภรรยากันทุกคน
เขาได้คันนี้ก็มานะ
ไอ้ผมนั้นมันก็เริ่มสับสนเป็นความคิดชอบคนของคนที่ไม่เข้าใจ ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไรครับ
รถรถ
ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไรเลเก้ใช่ไหมหรือว่าลากา เคยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากาโดชีแกงชีขาก็เรียกสกาหรือว่าเรเก้เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากาโดชีแกงชีขาก็เรียกสกาแล้วก็เรเก้
โอ้โหทั้งทาง
ดูแล้วก็มานั่งหัวเราะ ไม่พอผมก็ พวกมันก็นั่ง
มีเพื่อนยกมันสนุกดีว่ะ
โอเคพวกข้าก็นั่งกันอยู่เพลินๆถ้าใครอยากเบิ้ลขอมือหน่อย เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา
โอ้โอ้ บ้าแล้วหำพี่ไงวะ
บางคนก็เรียกเล็กเก้บางคนก็เรียกตากากระโดดจีแกงจีขาก็เรียกตากาหรือว่าเล็กเก้เฮ้ย เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเลเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดที่แข้งที่ขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเลเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดที่แข้งที่ขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกา
เฮ้ยโอ้ โอ้โอ้ บอกก่อนนะทุกคน เจ้าที่เขาแบบ
กระโดดที่แข้งที่ขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้
มากันเป็นฝูงเลยว่ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อน พี่แกก็ยกไม่พักเลยนะ ดูดูดูพี่ยกล้อ อุ้ยเสียงอะไร เป็นอะไรหนอ ชิวๆไปนะทุกคนเราก็เล่นแบบว่า ช่วงที่โล่งจริงๆแล้วก็ไม่มีรถนะ ไปสอบถามซิใครเป็นเอี่ยง เขาเป็นอะไรอ่ะ
อะไร แกแกแกรอใส่เสื้อ
Let's go ว้าว ว้าว โอเคเลย ก็ใครที่แบบว่ารอดูหัวร้อยยี่ห้าทุกคนแข้งโอ้โหช่างนี่ก็โคตรลำเลยนะแต่ก็รอทุกคนช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ขี่ชิวๆตามสไตล์ <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิ นี่ก็เบาๆนะโค้งแม่งเยอะเราไม่ใช่สายโค้งนะ โค้งทีจะแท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 ะจะหลุดเอา